ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับครูต๋อยอีกนะครับ สำหรับวันนี้ครูต๋อยจะมาสอน การทำเกมนะครับด้วยโปรแกรม Microsoft powerpoint นะครับก่อนอื่นเมื่อเปิดหน้ากระดาษทำงานหน้าสไลด์ขึ้นมาแล้วนะครับก็ไปปรับมุมมอง นะครับ เมนูมุมมองเพื่อ ปรับ ไม้บรรทัดเส้นตารางเส้นบอกแนว นะครับของใครที่ไม่มีก็ปรับให้มันมี ครับ แบบนี้นะครับเพื่อความสะดวกในการทำงานของเรา จากนั้นไปที่รายการเมนูแทรกนะครับ เพื่อสร้าง แผ่นป้าย นะครับสำหรับเกมนี้ก็ชื่อเกม แผ่นป้ายเปิดแผ่นป้ายนะครับถ่ายภาพอุปกรณ์ นะครับ ทั้งหมดจะมี สิบหก แผ่นป้ายนะครับในหนึ่งแผ่นนี้นะครับ เราก็จะสร้างแผ่น master ขึ้นมาก่อนหนึ่งแผ่นนะครับโดยการลากเต็มหนึ่งช่อง ในช่องนี้เราจะแบ่งออกเป็นสี่ สี่แผ่นป้ายนะครับช่องละสี่แผ่นป้ายสี่ช่องก็สิบหกแผ่นป้าย นะครับวิธีการก็คือ ลากนะครับลากมาครึ่งหนึ่งเพื่อแบ่งช่องนะครับให้ได้สัดส่วน นะครับ ทำตามที่ครูต๋อยทำให้ดูนี้นะครับ ก็จะได้หนึ่งแผ่นนะครับที่ เป็นหนึ่งในสี่ของ ช่องนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ คัดลอกไปจนเต็มครบสิบหกแผ่น นะครับขั้นตอนต่อไปครับคลิกขวาที่ เมนูเมาส์นะครับคลิกขวาเมาส์เพื่อ เลือกรายการแก้ไขข้อความ เพื่อพิมพ์ตัวเลขนะครับเลขหนึ่งเพื่อบอกให้รู้ว่าแผ่นนี้แผ่นที่หนึ่ง นะครับเราก็จะ ทำทุกแผ่น ปรับขยายตัวอักษรให้ใหญ่นิดนึงนะครับปรับแต่ง ในเรื่องของความสวยงาม นะครับพร้อมกันนั้นก็ปรับแต่งสีสัน ไปด้วยเลยนะครับ เราจะเลือกสีสวยๆนะครับ ไล่ระดับสี แบบนี้ก็ได้นะครับเลือกสีที่มีอยู่แล้วก็ได้ สมมุติครูต๋อยเลือกสีที่มีอยู่แล้วก็แล้วกันนะครับ เลือกแนวนะครับแนวเราจะ เลือกเป็นแนวไหนก็ได้นะครับรัศมี แบบนี้ สมมติว่าสวยแล้วนะครับสวยแล้ว ปิดไป นะครับจากนั้นเราก็มาปรับแต่งนะครับในเรื่องของ มิตินิดหนึ่ง ครับใส่ให้มันมีมิติ เพื่อความสวยงาม ครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งแผ่นป้ายที่ มีความสวยงาม ขั้นตอนต่อไปเราจะทำให้แผ่นป้ายนี้เป็น เคลื่อนไหวหายไปนะครับเราก็เลือกที่แผ่นป้ายแล้วก็ ไปเลือกที่คำสั่งภาพเคลื่อนไหว จากนั้นไปเลือก ชนิด ภาพเคลื่อนไหวชนิดสีแดงนะครับก็คือออกไป ครับ ต่อยเลือกตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์นี้ คลิกออกไป จะปรากฏเลขหนึ่งนะครับแสดงว่าเราได้ทำการสร้างแผ่น วัตถุนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวเรียบร้อยแล้ว ครับจากนั้นไปที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหว จะเปิดบานหน้าต่างทางด้านขวามือขึ้นมา ขั้นตอนต่อไป เราต้องทำแผ่นป้ายนี้นะครับให้เป็น แบบ คำสั่ง trigger นะครับเทคนิคการทำแบบ trigger เลือกคลิกที่ท้ายเลือกกำหนดเวลา นะครับ จากนั้นเลือก trigger ครับเลือกเริ่มลักษณะพิเศษเมื่อคลิก นะครับจะปรากฏ ว่ามีข้อความขึ้นมาว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่ ต่อหนึ่งนะครับ ก็ให้ทำการคลิกตกลง นะครับจะสังเกตว่า ทางด้านซ้ายตรงนี้จะเปลี่ยนไปจากเลขหนึ่งนะครับจะเปลี่ยนเป็น สายฟ้าสีเหลืองๆนั่นแสดงว่าแผ่นงานของเราแผ่นนี้นะครับเป็น แบบ trigger แล้วนะครับเมื่อเอาเมาส์ไปชี้จะเป็นรูปนิ้วมือ นะครับเมื่อคลิกลงไปแผ่นนี้จะ หายไปนะครับ ก็ เสร็จสิ้นสำหรับหนึ่งแผ่นนะครับเราเสร็จแล้วอันนี้เป็นแผ่น master นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ใช้วิธีการคัดลอกนะครับ โดยการกด คลิกแล้วกด Ctrl D นะครับ Ctrl D นะครับกด Ctrl แล้วจิ้มที่ตัว D หนึ่งครั้งเราก็จะได้แผ่นป้ายแผ่นใหม่ขึ้นมานะครับ ลากครอบนะครับเพื่อเลือกแล้ว Ctrl D อีกครั้งหนึ่งนะครับจากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็น สี่ นะครับ นะครับจากสี่ ก็เป็น แปดนะครับ Ctrl D อีกครั้งหนึ่ง จากสี่เป็นแปดและก็จาก แปดเป็นสิบหก ครับเราก็จะได้แผ่นป้ายทั้งหมด สิบหกแผ่นนะครับอย่างรวดเร็ว ครับจากนั้นเราก็ พิมพ์เปลี่ยน ตัวเลขนะครับ คุณต๋อยสอนเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้ ไม่กินเวลามากนะครับ คิดว่าน่าจะไม่ให้เกิน สิบ นาทีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แต่ละคลิป ไม่น่าจะเกิน สิบ นาที ครับ ก็แก้ไขตัวเลขนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีลัดที่ครูต๋อยอยากให้ นักเรียนได้ทำแบบเร็วๆนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราทดสอบดู นะครับเราก็จะได้สไลด์ master ขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้คือสไลด์ master นะครับ เราก็จะ สามารถคลิกเปิดแผ่นป้ายที่เราต้องการได้นะครับ เรียบร้อยสวยงาม นะครับ จากนั้น เราก็จะทำการโคลนนิ่งนะครับ โคลนนิ่งก็คือ Copy หน้าสไลด์นี้มาไป เท่าจำนวนที่เราต้องการนะครับ เราต้องการจะทำเกมนี้กี่แผ่นป้าย เราก็ โคลนนิ่งไป เท่านั้นสมมุติว่าเราต้องการ ห้า แผ่นป้ายนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ มาสร้าง นะครับ หน้าเพิ่มเติมก็คือหน้าปก หน้าปกนะครับ หน้าปกชื่องานเราก็พิมพ์ชื่องานลงไป นะครับ ชื่อเกมเกมนี้ เป็น เกม เปิดป้าย ทายภาพ